ครับก็ มาพบกับสวนสะออนคุณหนิงนะครับเป็น part ที่สองนะครับซึ่งต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวให้คุณหนิงพาเดิน ดูต่อนะครับบ่อที่สองครับ
ค่ะ โซนนี้ก็คือจะเป็นขาวใหญ่นะคะ เพิ่งไปซื้อมาที่กลางดง ซึ่งกลางดงก็คือเขาจะมีต้นไม้ขายเยอะมาก จะซื้อมาทั้งหมดสี่ต้น อันนี้คือเป็นต้นแรก เนาะ ห่มฟางไปด้วยค่ะ เพราะพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งต้องเอาฟางมาช่วย ถือว่าเป็นต้นที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ อันนี้คือซื้อมานะคะ ร้านเก่งพันไม้
อันนี้นี่บ่อที่เข้าโครงการให้หลวงขุดนะครับ
ค่ะ
รอบๆบ่อมีปลูกหญ้าแฝกนะครับ
มีหญ้าแฝกล้อมรอบ หญ้าแฝกขึ้นได้ข้างบนนะคะ ตรงตรงด้านบนขึ้นได้ถือว่าโอเคมาก แต่ด้านล่างน้ำท่วมไปหมดแล้ว ตายไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องซ่อมใหม่ ส่วนส้มโอก็ถือว่าโอเค แต่ต้องทำระบบน้ำต่อ ใบถือว่าโอเคอยู่นะคะ อ่ะ เดินมาเดินต่อก็แล้วกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
ที่ผมฟางไว้
อืม ก็ยังเหลือพื้นที่ อืม มีหญ้าแฝกขึ้น ของหลวงหลังจากที่น้ำลด เรามาปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ก็คือมาปรับปรุงก่อน เพราะว่าหลังจากที่น้ำท่วมก็คือพื้นที่เนี่ยไม่สม่ำเสมอไม่เรียบ ทำให้ยากต่อการจัดการ ก็เลยต้องให้มาไถอีกครั้งหนึ่ง ปรับพื้นที่ โซนนี้คือที่เห็นสแลนใหม่ๆก็จะเป็นส้มโอ ส้มโอขาวใหญ่
แล้วตัวนี้ล่ะ
ขาวใหญ่เหมือนกันค่ะ ถือว่าซื้อมาได้ต้นที่ไม่แพง
ขาวใหญ่
อืม ขาวใหญ่เช่นเดียวกัน ใบมันแตกยอดแตกอะไรมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีก็ต้องลองดูว่าเรามีระบบอะไรยังไงดีไหม จัดการน้ำได้หรือไม่
ฟางที่เอาไว้สำหรับห่มนะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะดินมันค่อนข้างจะแบบแห้ง
เป็นก้อนใหญ่ด้วย
อืม
นี่ก็ส้มโอสองต้นนั่งพักไป
เหนื่อย แก่แล้ว
เดินดูต่อ
มาดูต่อ อันนี้คือจะเป็นส้มโอที่ว่าก็คือส้มโอแดง แดงเวียดนาม
อันนี้มาต้นนี้
ส่วนโซนนี้จะเป็นอะโวคาโด อ่า มีทุกพันธุ์เลย เห็นไหม อะโวคาโดบูธเจ็ดนะคะ ใบมันก็จะแห้งๆหน่อย เอามาฟื้น เอามาฟื้น เดิมทีมันแห้งมากกว่านี้ ดูว่ามันจะรอดไหม ใบแห้ง ส่วนบูธเจ็ดที่ซื้อมาก็จะมีทั้งหมด ห้าต้น ต้องซื้อเผื่อ มันก็จะมีเพศที่เริ่มแตกยอดนิดหน่อย ยังไม่ตาย ให้ปุ๋ยให้น้ำน่าจะฟื้น
นี่ก็เป็นอะโวคาโดอันที่ต้นนี้ รอดูว่า
ต้นนี้ลองดูว่า
จะรอดไหมเพราะมันเหี่ยวแห้งไปเลยใบร่วง
จะรอดไหม ใบไม่มีสังเคราะห์แสง ก็รอแค่ใบใหม่ที่มันแตกออกมา ก็คือเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ เผื่อมีใบใหม่ที่มันแตกยอดมา ก็สามารถเจริญเติบโตได้
ฝั่งนี้เป็นมะม่วง
มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้ สีทองไหม จะมีเบอร์สี่กับสีทอง อย่างละสองต้น น่าจะเป็นเบอร์สี่ตัวเนี้ย เบอร์สี่มันจะลูกใหญ่
อันนี้ก็มะม่วง
อืม อันนี้เบอร์สี่ใช่ สองต้นเนี้ยเบอร์สี่ เบอร์สี่จะเป็น ลูกใหญ่นะคะ ก็คือเป็นพันธุ์พื้น
ฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นอะโวคาโด
อ่า อะโวคาโด โซนนั้นจะเป็นอะโวคาโดทั้งหมด
ห้าต้น
อ่า ห้าต้นทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นป้ายนะที่ว่า
เข้าโครงการ
เอาโครงการนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่
สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์
อันนี้
อันนี้สีทอง
ปริมาตรขุดใช่นี่มะม่วง
ตัวนี้คือจะเป็นมะม่วงสีทองสังเกตจากใบ ใบก็จะออกทองนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ลองดูก่อนค่ะว่า มันจะโอเคไหม
อีกต้นหนึ่ง
เดี๋ยวต้องมาทำสแลนให้ แต่ถ้าเกิดว่ามันติดมันสามารถอยู่ได้ก็ไม่ต้องทำ สภาพโดยรวมบ่อเป็นไงคะ
อัน
สวยไหม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่านะแฮมเบอร์เกอร์อะไรนะ
แซนด์วิช
แซนด์วิชเออแซนด์วิชแซนด์วิชปลานะครับ
แฮมเบอร์เกอร์ปลา
แฮมเบอร์เกอร์ปลา อันนี้
อันนี้มะพร้าว
มะพร้าว
เห็นไหมคะ อีกฝั่งนู้นจะเป็นแนวนอน
นอนนอน
อันนี้คือแนวตั้ง ก็คือเราลองศึกษากันไป ก็คือไม่มีผิดไม่มีถูก ลองดู อันนี้แนวตั้ง อืม ก็ถือว่าสวยนะ เป็น ที่ซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบ ต้น มาเอามาปลูกบ่อนี้แหละค่ะ ตายเรียบ
ไม่รู้มันจะมีรอดบ้างไหม
ตายเรียบค่ะ อืม ไม่ไม่น่ารอดแล้ว
รอดูไปก่อน
ก็ลองดูว่าสี่ต้นที่ซื้อมา จะเป็นยังไง เราซื้อต้นใหญ่มา เขาบอกว่าต้นเตี้ยแล้วมันจะเตี้ยจริงไหม ลองดู น้ำหอม ต้นเล็กๆก็จะมียางนา เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเกิดว่ามันไปได้ไหม ส่วนใหญ่ที่สวนนี้คือจะเน้นพวกเกษตรกรรม ก็คือจะมีพวกหญ้าแฝกที่คอยรักษาหน้าดินนะคะ จะปลูกแฝกไว้ค่อนข้างเยอะ จริงๆอะบ่อนี้คือเอาแฝกมาลงเยอะมากประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย ต้น
อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของบ่อ
อ่าอีกด้านหนึ่งของบ่อเดี๋ยวรอการปรับแล้วก็เดี๋ยวต้องปลูกต่อไปในอนาคต อันนี้คือสภาพโดยรวมนะคะ จากบ่อตรงนี้แล้วก็คือจะมีที่นา ที่นาคือจะอยู่ถัดจากบ่อไปอีกประมาณห้าไร่นะคะ
อ่าเดินขึ้นมาดูด้านบน
อันนี้คือส่วนโซนด้านหน้า ด้านหน้าก็คือ ก็คือลำดับต่อไปก็คือก็จะมีทำ อ่า กระท่อม ก็คือไว้เก็บอุปกรณ์ ก็คือถือว่าเป็น เป็นหลังเล็กๆนะคะ บ้านน้อยสำหรับเก็บอุปกรณ์ กล้วยต้นนี้ไม่ตายสักทีหนึ่ง
ไม่รู้พันธุ์อะไร
จ้ะ
อ่าฝั่งนี้
ส่วนส่วนฝั่งนี้ก็คือก็จะเป็นที่ยางนา
พยุงยางนา
จะมีพยุงยางนาเป็นหลักนะคะ มีทั้งต้นงิ้วด้วย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ยางนา
ยางนาพยุง
อันนี้พยุง
อ่า แล้วก็จะมีกล้วยที่ ที่ขึ้น
อันนี้ก็ ยางนา
ยางนา ยางนานึกว่าจะตาย แต่ก็ไม่ตายนะ ก็ ก็ถือว่าโอเค
สลับปลูกก็ใกล้ๆกัน
อืม ใกล้กัน อันนี้คือจะปลูกทีกันหน่อย ถือว่าโต ยางนาโตแตกยอด เดี๋ยวต้องโตไปต่อ ก็คือโดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะ ถือว่ามีทั้งไม้
อืม
ไม้ป่าแล้วก็ไม้ผล
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปฝั่งมาเป็นอ่าอันนี้
โซนนี้จะเป็น
ฝรั่ง
ฝรั่ง ก็คือจะเน้นชอบฝรั่งไส้แดง ส่วนฝั่งนี้ก็คือก็จะมีตั้งแต่ หงเป่าซือ กิมจูแดง เบอร์หนึ่ง เบอร์สาม เฟิ่นหงมี่ ซีกัวปาล่า อ่า เป็นไงคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปอันนี้
ชื่อแต่ละชื่อ
อันนี้ต้นนี้ต้นนี้เนี่ยพันธุ์อะไร
จำไม่ได้แล้วค่ะพี่ เมื่อกี้ก็คือไล่ไปทั้งหมดสี่อย่างแล้ว
อ๋อมันมันมัน วันที่เราถ่ายเราก็ดูไปด้วย อ่าแต่วันนี้เรา มาบันทึกที่หลังนะฮะ นั่งดูชื่อ
ไม่ได้ซูมก็ไม่เห็น เพราะมันเยอะจำไม่ได้
แต่ก็เขียนป้ายเอาไว้อยู่
แต่คือ
ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง เดี๋ยวเดินมาข้างหน้าต่อ นี่ก็ฝรั่ง นะครับ ใบก็อาจจะมี แห้งๆบ้าง แต่ตอนนี้ก็ เตรียมระบบน้ำไว้แล้วนะครับ นี่ครับกองฟาง นี่ก็เต็มไปด้วยขี้นก มีพวกพยุงยางนาอยู่ ข้างๆด้านข้างนะครับนี่ครับมาเป็นฝรั่ง
ส่วนด้านหน้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือส่วนใหญ่คือจะเป็นไม้ไม่ใหญ่มาก ก็คือพวก ฝรั่ง กลุ่มนี้น่าจะหงเป่าซือที่อยู่ด้านหน้า
นี่ครับ เนี่ยฝรั่งนะที่เห็น อยู่ขอบขอบบ่อนะครับ ก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นปลูกนะครับก็ บำรุงรักษารดน้ำ ก็ฝรั่งอีกต้นหนึ่ง ก็ นะครับก็ได้พาเดินชมรอบๆสวนมาแล้วนะครับนี่เป็นโซนด้านหน้านะครับ ยังว่างอยู่เดี๋ยวต้อง ถมที่อีกนะนี่กระท่อมน้อยนะครับ ซื้อมาไว้สำหรับนั่งพักนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ ขอฝาก สวนสะออนคุณหนิงไว้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับการ สำหรับ ไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับการอัปเดตพาเที่ยวชมของสวนสะออนคุณหนิงเลยพูดครับ ก็
จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ที่ติดตาม
ก็อย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ